อธิบดีกรมสุขภาพจิตเยี่ยมศูนย์เยียวยาจิตใจ เอ็ม แคท และเสริมพลังใจในสถานการณ์น้ำท่วมณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเตาบัดอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกานายแพทย์ศิริศักดิ์ทิติดินกรัด รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตพร้อมด้วยนายแพทย์กิตกวีโพโนผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิตและผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงว่าที่ร้อยโทโคสิตกัลยาผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่หนึ่งนำทีมทีมแคทเขตสุขภาพที่หนึ่งรวมกับสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายสาธารณสุขอำเภอเทิงและโรงพยาบาลเทิงเยี่ยมศูนย์เยียวยาจิตใจแคทและเสริมพลังใจผู้ประสบภัยและบุคลากรณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายโดยมีการให้บริการประเมินสุขภาพใจด้วย ไบโอฟีแบ็กและให้คำปรึกษาสุขภาพจิตเบื้องต้น สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน วันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการร่วมสถานประกอบการโดยได้รับเกียรติจากนายจุลนิตวังวิวัฒน์ประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการและพัฒนารูปแบบการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีร่วมกับสถานประกอบการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพิธีเปิดดรธนภัทรมั่นคงผู้อำนวยการวิทยาลัยได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมในครั้งนี้โดยมีสถานประกอบการชั้นนำในจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมจำนวน ยี่สิบแปด แห่ง สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน